สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณได้หลายค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทาง หุ้นจีนนะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก่อนคำนวณค่ะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะทุกคนค่ะเรามาดู วันที่สี่ก่อนนะคะทุกคนเข้าหรือหลุดนะคะวันที่สี่นะคะใจให้เด่นรอบเช้า สามและสองเด่นรอบบ่ายหนึ่งและศูนย์นะคะทุกคนรอบเช้าบนมา ศูนย์ แปด สองล่างแปด ศูนย์นะคะทุกคนเด่นมาสองเข้าคู่สอง แปดพี่น้อง เด่นประจำวันมาสองนะคะทุกคน รอบบ่ายนะคะจะให้หนึ่งและศูนย์ ศูนย์มาค่ะทุกคนบนมาหนึ่ง เจ็ด สี่ล่างศูนย์ ศูนย์พี่น้องศูนย์ ศูนย์มาเด้อพี่น้องเด้อ คู่ตัวเด่นหลุดนะคะทุกคน มาคู่ตัวไม่เด่นพี่น้องศูนย์ ศูนย์นะคะทุกคนมาลุ้นต่อนะคะ ก็จะพากันน่าจะได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะบางคนก็เข้าบางคนก็หลุดนะคะทุกคนคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง วันที่ห้านะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะทุกคน เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ค่ะหกนะคะหก หนึ่ง หก ศูนย์ หก สาม พี่น้องใจลืมจับเจ็ด สามนะคะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะโอ้ยพี่น้อง มันเป็นเลขเด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนหก สาม หก แปด หก สองนะคะทุกคนค่ะ รอบบ่ายนะคะหนึ่งและศูนย์ หนึ่งนะคะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่งค่ะทุกคนศูนย์นะคะทุกคนค่ะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะมาดูค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะเจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ค่ะทุกคนเจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หกนะคะทุกคนค่ะหกก็หก หนึ่ง หก ศูนย์ ทำสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะถ้าไม่ชอบคู่ตัวเด่นให้รอดูท้ายคลิปนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละ สี่คู่นะคะ ด้านล่างค่ะหนึ่งกับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หกนะคะศูนย์ก็ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หกค่ะทุกคน มาดูนะคะสำหรับ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเบิ้ลประจำวันคือสาม สาม เจ็ดนะคะทุกคนเจ็ด สาม เจ็ด แปดค่ะทุกคน ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะหกนะคะหก สาม หก แปด หนึ่งด้านล่างหนึ่ง สาม หนึ่ง แปดนะคะทุกคน วันนี้ใจชอบหนึ่ง สามกับหนึ่ง แปดนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะศูนย์นะคะศูนย์ สาม ศูนย์ แปดนะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะมากบอกจ้าพี่น้องค่ะมากกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ในเด้อพี่น้องค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะทุกคนใจลงให้ทุกวันประมาณตีสามบ้านเรานะคะทุกคนค่ะที่นี่ก็ตีห้าประมาณตีห้าห้านาทีนะคะทุกคนตีบ้านเราก็ตีสามห้านาทีนะคะเพราะว่าใจตั้งเวลาไว้ทุกวันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ